มาในทางด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบ้างนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาได้มีการจัดประชุมคัดเลือกตัวแทนในการขายโครงการสลาก แปดสิบ ภาคใต้ตอนล่างนะครับ เพื่อซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ถุงเงินด้วยครับ ที่หอประชุมจังหวัดสงขลาอำเภอเมืองพันโทนุนสันสันสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประธานประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขให้กับตัวแทนจำหน่ายสลากในภาคใต้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการสลาก แปดสิบ ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นวันแรกนะครับโดยมีปลัดจังหวัดสงขลารองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้แทนในการขายสลากในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างเดินทางมาเข้าร่วมในว่าสองร้อยรายด้วยกันขณะที่บางส่วนก็ได้รับฟังผ่านระบบออนไลน์ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกค่ะว่าการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นสองวันค่ะโดยแบ่งเป็นการประชุมตัวแทนจำหน่ายภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนรวมสิบสี่จังหวัดโดยภาคใต้ตอนล่างนะคะก็ได้แก่จังหวัดสงขลามีจำนวนหกสิบหกรายจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสตรังสตูลและพัทลุงรวมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายซึ่งหลังจากดำเนินการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดทำสัญญาต่อไปนั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศของการคัดเลือกนะคะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความโปร่งใสในการคัดเลือกตัวแทนนั่นเองค่ะ
นะครับ เนื่องจากว่าผู้แทนจำหน่ายที่เข้ามาสมัครเป็นตัวแทนในโครงการนี้ จะได้สลากไปขายจำนวนงวดละ ยี่สิบห้า เล่มอย่างมากที่สุดนะครับ คือไม่เกิน ยี่สิบห้า เล่ม ซึ่งถ้าสูงสุดเนี่ย ยี่สิบห้า เล่มเนี่ย งวดหนึ่งเนี่ยนะครับก็กำไร ร่วม สองหมื่น กว่าบาท นะครับผู้แทนนะครับตัวแทนที่เข้ามาสมัครในโครงการสลากประสิบเนี่ยจะได้สลากไปนะครับงวดละ ยี่สิบห้า เล่ม แต่ทั้ง ยี่สิบห้า เล่มเนี่ยจะต้องขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ถุงเงินทั้งหมด นะครับสาเหตุที่เราจะต้องให้ขายผ่านแอปเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องมาทุกใบเนี่ยจะต้องเป็นราคา แปดสิบ บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎเกณฑ์ง่ายนิดเดียวนะครับทุกใบเนี่ยท่านผู้ขายจะต้องขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ
โครงการสลาก แปดสิบ เนี่ยต้องการให้พี่น้องประชาชนสามารถซื้อสลากในราคา แปดสิบ บาทนะครับจากจุดขายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศโดยตัวแทนจำหน่ายที่เข้ามาร่วมโครงการจะได้รับสลากไปขายจุดละไม่เกิน ยี่สิบห้า แลมหรือว่า สองพันห้าร้อย ฉบับซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ถุงเงินเท่านั้นนะครับปัจจุบันก็มีจุดจำหน่ายตามโครงการสลาก แปดสิบ ให้บริการแล้วจำนวน สามร้อยหกสิบสอง จุดด้วยกันในจังหวัดกรุงเทพในกรุงเทพมหานครนะครับปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกส่วนภาคเหนืออยู่ระหว่างการจัดทำสัญญาและหลังจากประชุมคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายในภาคใต้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการทำสัญญาเพื่อขายสลากตามโครงการและก็คาดว่าเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีจุดขายโครงการสลาก แปดสิบ ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศด้วยครับ
ปัญหาในการขายสลากเกินราคาได้ดี เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ จะพบเจอ สลากที่เกินราคาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ แปดสิบ บาทคือมันเหมาะมากนะคะ แต่ อย่าลืมว่าบางทีอ่ะ มันก็จะขายยากนิดนึง เพราะว่าคนมีรายได้น้อยแล้วแม่ค้าที่ ที่เขารับสลากมาในราคาที่สูงอะค่ะเขาเขาก็จะขายลำบาก แต่ถ้าเรามีโควต้าได้รับ แปดสิบ บาทอะค่ะ พี่ว่าน่าจะขายดีนะคะ น่าจะขายดีมาก เพราะว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบขายมาหลายหลายหลายปีแล้วอะค่ะ ก็ได้รับสลากในราคาที่สูงมาตลอดนะคะ ถ้า แปดสิบ บาทนี้พี่ว่าขายดีมากๆค่ะ
ดีนะครับ เพราะว่า ผู้บริโภคจะได้ลอตเตอรี่ราคาที่ยุติธรรมตามที่รัฐกองสลากกำหนดนะครับ แล้วก็ ป้องกันการ ซื้อขายเปลี่ยนมือจากคนไปสู่อีกคนนะครับ ก็ดีครับองค์การนี้ครับผม
เมืองไทยเลยเหรอ?